อย่าเพิ่งเลือกซื้อที่นอนถ้ายังไม่ได้คำแนะนำจาก Sleep Expert สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตินามีทีเด็ดสำหรับคนที่กำลังมองหาที่นอนดีๆมาฝากกันค่ะ ตอนนี้ตินามาที่ Dunlopillo Flagship Store สาขาราชพฤกษ์ซึ่งเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดของ Dunlopillo ในประเทศไทยเลยค่ะตินาเลือกดูแบรนด์ Dunlopillo เพราะว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่หลายคนแนะนำมาทั้งเรื่องคุณภาพ ใช้ดีบอกต่อที่สำคัญเนี่ย Dunlopillo เป็นแบรนด์จากประเทศอังกฤษ ที่เป็นผู้ผลิตและคิดค้นที่นอนยางพารารายแรกของโลก ซึ่งเราวัยทำงานอย่างตินาเนี่ยก็ต้องการที่นอนเพื่อการพักผ่อนที่ดีแล้วก็เหมาะสมกับร่างกาย และ Dunlopillo ก็ตอบโจทย์มาก ๆ เลย โดยเฉพาะที่นี่สาขา Flagship Store ที่ใหญ่ที่สุด ตัวเลือกเยอะที่สุด ที่นอนเยอะขนาดนี้จะเลือกยังไงล่ะเนี่ย ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าเขามี Sleep Expert คอยให้คำแนะนำเราชอบนอนแบบไหนชอบนอนท่าไหน บอกได้เลยนะคะ พี่ๆเขาจะคอยให้คำแนะนำแล้วก็ให้เราได้ทดลองเต็มที่ ซึ่งสาขานี้ก็มาไม่ยากค่ะ ตั้งอยู่ในโครงการ Seasons Village ราชพฤกษ์อย่าลืมมาเลือกมาลองแบบที่ชอบ จนกว่าจะเจอที่ใช่ ตินาขอตัวไปเลือกที่นอนก่อนนะคะ